สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีใครโชคดีนะคะกันบ้างนะคะ แนวทางนะคะสูตร สูตรเลขดาวนะคะเลขกำลังวันของเอ็ดมินก็เข้าดีเหมือนกันนะคะ เข้าทุกเซียนเนาะนะคะ สูตรหวยนะคะสูตรดาวนะคะเอามาจากใสนะคะ ก็ศึกษานะคะผู้ชมนี่ก็จะเป็นการคิดคำนวณนะคะของแอดมินนะคะจันทร์พุธศุกร์นะคะ งวดที่ผ่านมามึงไงสองมัน สองเลงนะคะศูนย์ศูนย์มานะคะ อ่ะก็มาดูนะคะแนวทางกันนะคะวันนี้นะคะเลข สูตรของแต่ละเซียนนะคะ วันงวด วันที่ยี่สิบสามนะคะแอดมินก็จะไปที่สองนะคะสอง สองกับแปดนะคะ ชุดสรุปนะคะโค้งสุดท้าย เส้นเป๋เป็นกับแม่น แม่นสูตรล่างนะ งวดนี้นะคะให้ไปที่สอง เรื่องจะขยับพอนะคะก็รอดูวันที่วันจันทร์นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขนะคะที่ยัง ต่อกันนะคะ เด่นสองนะคะ เด่นสองวิ่งสองนะคะรูดสอง แล้วก็นะคะเลขเซียนนะคะมาชนกันนะคะตัวไหนงวดที่ผ่านมาเลขเซียนชนกันที่ศูนย์เด้นะคะ ก็จะไปสรุปนะคะโค้งสุดท้าย อีกทีหนึ่งนะคะว่าเซียนนะคะชนกัน ตัวไหน เด่นสองนะคะร่องแปด หาเรื่องสี่ทิศนะแปดห้า แปดเก้า ตัวเด่นนะคะนี่ตัวรองนะคะ เด่นวิ่งเนาะนะคะสามตัวสี่ตัวนะคะยังไม่ลงเนาะจะรอลงอันโค้งสุดท้ายนะคะเด่นสองวิ่งสองรูดสอง สูตรวิ่งนะคะสูตรวิ่ง เขียนไหม สองเจ็ดเจ็ดสองนี่ตัวเด่นด้วยนะ สองเก้า สองสี่นะคะ สูตรเด่นวิ่งนะคะสูตรวิ่งเนาะ นะคะแนวทางนะคะสูตรหวยลาวนะคะเลขล็อกกำลังวันนะคะก็เด่นสองรองนะคะที่เลขแปดนะคะวิ่งสองเนาะนะคะมีสองแปดนะคะสองห้าแปดห้าแปดเก้านะคะเจ็ดสองเจ็ดแปดสี่เจ็ด สี่สองนะคะวิ่งสองก็จะมีสองตัวเด่นสองสี่แล้วก็สองเจ็ดนะคะท่านผู้ชมก็ชื่นชอบนะคะตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะก็รอ เซียนใบนะคะเซียนเป๋ของพ่อเฮงนะคะในชุดต่อไปนะคะสวัสดีค่ะนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะกันต่องวดนะคะ